บ่เด้ อันพี่น้องเอฟซีว่า อันพี่ก้อยจะคือดูแท้ จะบ่ได้เงินบ่ บ่ได้เฮ็ดเอาเงินเฮ็ดละเฮ็ดเอาม่วนว่าซั่น ข้อยถ่ายให้ผู้เจ้าเบิ่ง หาละเบิ่งดีใจแล้วนี่หยังก็เลยว่า มีแสงบ่ล่ะ เอาแสงเพิ่มไหม นี่ เอาแสงเพิ่ม พุ่น คนพอใจ พี่น้องเบิ่งศิลปินตัวน้อย อันนั้นขาตั้งกล้องครับ
ปลาอะไรรู้
เล่นโลด นี่จาน้อย นี่จาน้อย ลืมอันนั้นให้เบิ่ง เอาเดาให้เบิ่งก่อน
เบิ่งจากปลาหา
ปลายทางอีสาน เดาได้ทุกเวลา
พี่สาวมา บ่มาเบิ่งพ่อกับแม่ บาดนี้ อันแม่ก็เลยว่า มาเบิ่งพ่อกับแม่แหน่ ว่าซั่น อันลูกปิดเทอมพอดีเลยได้มา ถ้าลูกบ่ปิดเทอมก็เลยสิบ่ได้มา เพราะว่าไอ้ลูกเพิ่นเรียนสองคนนะ
อยู่ไส
เอาไปไสเบิดล่ะ มันก็มากินข้าว
จากกรุงเทพฯ เพิ่นก็มา อยู่เพชรบุรี
อ๋อ
เมืองเพชร
เพชรบุรี แต่ว่าอยู่ฮอลแลนด์มาฮอดก่อนเลย เพชรบุรีไกล 10 ปีเพิ่นยังบ่ทันมา เอื้อยฮอดก็สิมา พี่น้อง
ก็มีเหมือนถ่ายรูปไม่ได้อะ
นี่ไงเขามีช้อน เอามาแล้วบ่มีช้อนมาให้กันเลย คุณชาย ผักเพิ่นเอาไปแล้ว ผลไม้ก็มี มีช้อน มีส้อม อ่ะ ละ
โอ้ เพิ่นไปเฮ็ดครัวทางนอกพู้น
ครัวไทย ครัวฝรั่ง มีเบิด แนวใดอันสะดวกสบาย
ข้างนอกคือกัน ข้างนอกได้กินข้างนอก
มันยามมันครัวมันจั่งบ่เหม็นในบ้าน บางเทื่อบางอาหารบางอย่างนี่ อันคันมันเหม็นอยู่ทางนอกนี่ อันคันมันเหม็นอยู่ทางในนี่ เฮ็ดจั่งใดไล่มันก็บ่ออก
แทบเฮ็ดครัวโซ่ซื่อๆ อยู่บ้าน แทบสิบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
คือกัน ตัวนี้ต้มแต่มาม่า
ว่าบ่ได้ต้ม ยกเรียนรางมา
คันพี่ดีมเพิ่นกินอยู่เนาะ
เอ้า เพิ่นเฮ็ดเป็นสองอันติ
เอาไปให้เพิ่นแหม่
เอาหยัง
เอาปลาไป
ปลาเพิ่นนี่
เอาปลาไปให้เพิ่นนำไปเป้
เพิ่นนำ
แบ่งครึ่ง
ไปเอาตัวหนึ่งไปเลยไป
มันจะตำบักหุ่ง
คุณแฟน อุ้ย เป็นพ่อครัวแล้วนี่ มื้อนี้ผมสิแกงให้พี่กุ้งเอง เพิ่นว่า เพิ่นอยากโชว์ฝีมือ เชฟมาจากลาว
นี่ เป็นจั่งไหน
ใส่หอม
เชฟ
ไปใส่ละบักน้อย
ให้บักน้อยหาย
เรียกเข้ามา มันบ่เข้ามา มันสิจับกล้องให้ เอามา
คุณแฟน
ทั้งจับทั้งกิน
คุณแฟนคือบ่กิน
บ่อิ่มแล้ว
เฮ็ด
เฮ็ดไปนำกินไปนำ
ไม่ดีเอาของมา
อีดี
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันสวัสดีครับ
กินผักนำแน่นี่
เป็นตากล้องให้
ว่าอยู่ขาว
ก่อน
ฮะ
มีทุเรียนตำมะกรูดแกงหน่อไม้ สุดยอดอันนี้แหละ
มาเด้อครับมาเด้อ
มาเด้อจ้าพี่น้อง
กินอย่างเดียวบ่ได้คุยไป
นี่ของฝากนี่ของฝาก
นี่ของต้อนด้านนี้นะ
ของฝากของต้อน
ว่ามันโบเลอ้าวจะเอา
พอได้กินแล้วตอนนี้
พอดีร้าน
บ่กันว่าผมเสียว่ากินอ่ะเขาให้เอาแกได้พวกให้เขาเลยนะ
มื้อนั้นการมื้อนั้นเอาสองลูกพ่อได้มาให้ตากับยายซีมแล้วมาให้เพิ่นซีม
เอาพี่ก้อยนี่ถ้วยนี่เทใส่กันเลยเดี๋ยวล่ะมันยังแซ่บ
ว่ามันจะเป็นเงี้ย
กินนี่บ้าน
เอาแล้วแต่ซะ
เพิ่นมีคนแกงให้กินคู่มื้อ
บ่
จ้า
แกงหน่อไร่คือสิแซ่บเนาะอันนี้มันเป็น
ไร่แซ่บอันตำบักหุ่งเนี่ย
อันนี้น้องใหม่ยัง
เขาไปซื้ออยู่ร้าน
เราไอ้น้อย
เมียนเลย
อันนี้ว่าน้องเพิ่นมาตำ
บ่ได้กินเองเลยได้ทำไมไร
คือใส่แบบเดียวว่าซั่นนะ
ลาบเท่าเพิ่นสิเนาะ
แม่นครับ
บักหุ่งบ้านเฮา
บ่มีลาบเท่า
ปกติไปซื้อแต่คนทำ
เท่านี้มีแต่ที่ไปซื้ออยู่พุ่นแหละอีหยังอยู่ไสพี่ก้อยเฮาไปซื้ออยู่ไสก่อนนะนะ
อะไร
ใกล้ด้านลาวนะเฮาไปซื้อช่องตะอูอาหารป่ามันสิมีหลายอย่าง
แม่น
ส่งยังเข้าไปเหรอ
ละจองตะอูนี่นะเอาไป
ซื้อบอกให้
สองตะอูสองอันมาเขาบอกให้
หอยหอมแซ่บพี่กุ้ง
ไม่หอม
เฮาซื้อมาต้มตลอดหอยหอมเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บ
อืม
ๆน้ำจิ้มตำเองนะ
แซ่บแซ่บงัดอยู่ดีกว่าเราไม่เอานี่หรอ
ฮะ
เกลียดการเหรอ
อืม บ่